สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันด้วยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆที่ห่างหายไปค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับเนื่องจากในตอนนี้เนี่ยนะครับผมติดโปรเจกต์หรือว่างานเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่เป็นงานหลักของผมเนี่ยนะครับยาวเลยนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะมาอัดคลิปเกี่ยวกับเกม Creature of Sonaria หรือว่าเกม Dragon Adventure สักเท่าไหร่เลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะครับก็มีฤกษ์งามยามดีนะครับเพื่อนๆที่มีเวลาว่างนะครับที่จะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้รับข้อมูลข่าวสารภายในเกม Creature of Sonaria กันนะครับเพื่อนๆโดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria ครั้งถัดไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria ครั้งถัดไปเนี่ยนะครับก็จะทำการอัปเดตนะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นี่เองหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในอัปเดตครั้งนี้ของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่นะครับเพื่อนๆเราก็มี Creature ตัวใหม่นะครับรวมถึงมีการ remodel Creature เนี่ยนะครับเกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่อง TikTok ของผมไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria ครั้งถัดไปกันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาทำการพูดถึงรายละเอียดการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria ครั้งถัดไปนั่นเองนะครับโดยในการอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์หรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆเวลาในการอัปเดตโดยประมาณเนี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณ 7 โมงถึง 10 โมงประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเวลาการอัปเดตของเกม Creature of Sonaria โดยปกตินั่นเองนะครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้ของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับหลักๆก็จะมี 3 หัวข้อด้วยกันที่เราจะมาทำการพูดถึงกันในวันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยในหัวข้อแรกเลยเนี่ยนะครับที่ทางเกม Creature of Sonaria จะทำการอัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับหัวข้อแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ remodel หรือว่า remake Creature นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ที่จะทำการ remake หรือว่า remodel ภายในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็คือเจ้า Morinus นั่นเองนะครับโดยเจ้า Morinus เนี่ยนะครับก็จะเป็น Creature นะที่อยู่ในเกม Creature of Sonaria อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งรูปร่างหน้าตาของเจ้า Morinus เนี่ยนะครับก็จะเป็น Creature ที่คล้ายๆกับวัวกระทิงอะไรประมาณนั้นนะถ้าเพื่อนๆเล่นเกม Creature of Sonaria อยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับก็น่าจะผ่านหูผ่านตากับเจ้า Morinus เนี่ยนะครับได้ค่อนข้างบ่อยเลยนะเพราะว่าก็มีคนที่หยิบเจ้า Morinus เนี่ยนะครับมาเล่นค่อนข้างที่จะหลายคนเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Morinus เนี่ยนะครับก็จะถูกทำการ remodel หรือว่า รีเมคนั่นเองนะครับเพื่อนๆในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับในการรีเมคหรือว่า remodel เนี่ยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้หรือว่าเพิ่งมาเล่นเกม Creature of Sonaria นะครับในการรีเมคหรือว่า remodel Creature เนี่ยนะครับจะทำการเปลี่ยนโมเดลนะครับของ Creature ตัวนั้นๆนะครับรวมถึงแอนิเมชันนะครับแล้วก็ข้อมูลบางส่วนของเจ้าตัว Creature ตัวละครนั้นๆนั่นเองนะครับรวมถึงความสามารถต่างๆ หรือว่า ability ต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าโมเดนัสเนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านโมเดลนะครับเพื่อนๆแล้วก็แอนิเมชันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของ ability หรือว่าความสามารถต่างๆเนี่ยนะครับทางเกมยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงให้เจ้าโมเดนัสหรือเปล่านะครับอย่างไรก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับซึ่งเพื่อนๆที่ชื่นชอบเจ้าโมเดนัสหรือว่าเป็น main เจ้าโมเดนัสอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถรอติดตามชมอัปเดตครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria ได้เลยนะครับเจ้าโมเดนัสเนี่ยนะครับเท่แล้วก็ไฉไลกว่าเดิมขึ้นแน่นอนนั่นเองนะครับในส่วนที่2นะครับก็คือส่วนของ Creature ตัวใหม่นั่นเองนะครับหรือว่าตัวละครใหม่นั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่า Nuciffracoccu นั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้าออกเสียงผิดหรือว่าอ่านผิดไปยังไงเนี่ยนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าชื่อมันอ่านค่อนข้างยากเลยนะครับซึ่งเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยนะครับก็จะเป็น Creature ตัวใหม่นะที่อัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับโดยต้องบอกไว้ก่อนว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมี Creature ตัวละครใหม่หรือว่าตัวใหม่เนี่ยนะครับเพียงตัวเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่อยู่ในกิจกรรมใหม่ของเกม Creature of Sonaria ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งรูปร่างหน้าตาของเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยนะครับดูผ่านๆแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็น Creature นะที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับได้ inspiration เนี่ยมาจากต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยสังเกตได้ที่ลักษณะตัวของมันนะครับแล้วก็อวัยวะส่วนต่างๆของเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นใบมะพร้าวอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็บริเวณส่วนหัวเนี่ยก็สังเกตได้ว่ามีเหมือนกับลูกมะพร้าวเนี่ยนะครับ3ลูกติดอยู่บริเวณหัวด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็น Creature ที่ได้รับ inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนขนาดตัวหรือว่ารายละเอียดต่างๆของเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยตอนนี้ทางเกมก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมาหรือว่ายังไม่ได้ confirm ออกมานะครับว่าจะมีรายละเอียดนะครับหรือว่า ability ต่างๆเนี่ยอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าที่แน่ๆเลยเนี่ยนะครับเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยนะครับจะเป็น Creature นะครับ tier 5ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆหรือว่าเป็น Creature ที่เป็นสาย PVP อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆตัวใหม่ของเกม Creature of Sonaria เลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าสังเกตจากรูปร่างหน้าตาของมันแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยนะครับน่าจะมีรายละเอียดหรือว่า gameplay เนี่ยนะครับที่คล้ายคลึงกับเจ้าเอลมาโคซอลูโอดอนอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเพราะว่ารูปร่างหน้าตารวมถึงโมเดลของเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยนะครับน่าจะไปทางเดียวกับเจ้าเอลมาโคซอลูโอดอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยนะครับทางเกมจะออกแบบให้ออกมาเป็น Creature แบบไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆส่วนที่ 3 ของการอัปเดตนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งในกิจกรรมใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Summer Paradise นั่นเองนะครับหรือว่ากิจกรรมฤดูร้อนภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการเปิดตัวของกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับทางกิจกรรม Summer Paradise เนี่ยนะครับก็จะเริ่มต้น week แรกนั่นเองนะครับด้วยการเปิดตัวเจ้า Creature ตัวใหม่เป็น Nuciffracoccu ที่อยู่ในกิจกรรม Summer Paradise นั่นเองนะครับเพื่อนๆและทางเกมเนี่ยนะครับก็ได้เปิดเผยออกมาว่าในกิจกรรม Summer Paradise เนี่ยนะครับก็จะมี Creature เนี่ยนะครับตัวใหม่ในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับเพื่อนๆซึ่งในกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับจะมีระยะเวลาเนี่ยนะครับอยู่ถึง 3 สัปดาห์ด้วยกันนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าจะอัปเดต Creature ตัวใหม่เนี่ยนะครับเข้ามาสัปดาห์ละ 1 ตัวนั่นเองนะครับโดยในสัปดาห์แรกก็จะเป็นเจ้า Nuciffracoccu ที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนในสัปดาห์ที่2เนี่ยนะครับทางเกมยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่าจะเป็น Creature ตัวไหนนะครับแต่ว่าในสัปดาห์ที่3เนี่ยนะครับเห็นเขาบอกกันว่าในสัปดาห์ที่ 3 นี้เนี่ยนะครับจะมี Creature ตัวใหม่นะครับที่อยู่ในตระกูล Warden หรือว่าตระกูลผู้พิทักษ์เนี่ยนะครับตัวใหม่ล่าสุดของเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า Warden ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็น Warden ประจำกิจกรรม Summer Paradise นั่นเองนะครับยังไงก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะว่าข่าวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆถ้าข่าวนี้เป็นข่าวจริงขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับที่เราเนี่ยนะครับจะมี Warden ตัวใหม่นะครับหรือว่าผู้พิทักษ์ตัวใหม่เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยสามารถเล่นกันได้นะครับเพื่อนๆเพิ่มอีก1ตัวภายใน Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าใน Summer Paradise week ที่ 1 หรือว่าสัปดาห์ที่ 1 ที่กำลังจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้นี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีเจ้า Nuciffracoccu เพิ่มเข้ามาตัวเดียวนะครับเพื่อนๆจะมีเจ้าโลโลโลนะครับแล้วก็โมเดเรียมนะครับที่เป็น Creature Mission นั่นเองนะครับเพื่อนๆหรือว่าตัวกิจกรรมเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยนะครับสามารถรับได้หรือว่าแลกรับได้ในกิจกรรมนี้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็โดยรวมเนี่ยนะครับในกิจกรรม Summer Paradise Week ที่ 1 ก็จะมี Creature เนี่ยนะครับ3ตัวให้เราเนี่ยสามารถแลกรับได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆหนึ่งในนั้นก็จะมี Creature ตัวใหม่ที่ชื่อว่าเจ้า Nuciffracoccu นั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนในสัปดาห์ที่ 2 และสัปดาห์ที่3เนี่ยต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าจะมี Creature ตัวไหนเนี่ยเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดในการอัปเดตของวันพรุ่งนี้ในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆจัดได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ Creature ตัวใหม่เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น Creature ที่ค่อนข้างเท่แล้วก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้า Nuciffracoccu นะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจยังไงก็สามารถติดตามข่าวสารในเกม Creature of Sonaria ผ่านช่องทางของผมได้นะครับเพื่อนๆยังไงก็กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ได้นะครับและเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวเจ้า Nuciffracoccu กันนะครับว่าเจ้า Nuciffracoccu เนี่ยมีรายละเอียดแล้วก็มี ability อะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ